ดึง ดึง
รถจะพังเพราะวันนี้เนี่ยแหละ
อ้าวใกล้ตาย แหวนยังปั่นอยู่เลย เฮ้ยแม่ปั่นน่ะ ช่วยดูดิ ฮะ คันอื่นไง ไม่มีแล้ว โอ้ ของราเมน เป็นไรอ่ะ ฮะ เป็นไรอ่ะ
มานี่เพชร
จอโดน อย่างงั้นไอ้จอเดี๋ยวฉันทำส้มโซ่ให้น้องก่อนเองเองเองขี้ไป อ่าตามพี่เข้าไป
อู้
อ่าถือไว้ ถ่ายมาถ่ายพระอาจารย์นะ ถ่ายถ่ายไปดิเออจะซ่อมโซ่ถือไว้คอยไปคอยไป คอยไปคอยไปเออถ่าย เห็นการซ่อมเออไม่ดูการซ่อมโซ่นี่ดูโซ่หลุดนี่ เดี๋ยวมาดิ เอาโทรศัพท์จี้ไปที่โซ่ แม่อันนี้คือโซ่หลุดโซ่จากด้านหลัง โอ้โหสุดยอดแค่แป๊บเดียวก็มือเปื้อนแล้ว
ตามไป
น้องน้องจักรยานน้องไม่ดีพี่ก็ไม่ดีไปด้วย
อะไร ก็เฉยๆ โซ่มันแน่น
เรียบร้อยเสร็จแล้ว
ไปเลยไปเลย
ฉันจะกลับยังไงวะเนี่ยโอ้ยแดงกลับอีกแล้วไป
นั่ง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 
พระอาจารย์ขับก็ได้
ฮะบ้าแล้วเอ้ยเอาคิ้วเองเปื้อนนะเอาเช็ดคิ้วหน่อย เดี๋ยว ไป ขาตั้งเงิน
อีกแล้วอ่ะ
<laughs>
ไม่ใช่ของผมโซ่หลุดอีกแล้ว
เอาคิ้วเปื้อน <laughs> อ่า